ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่กันในเกม Haikyu Fly High ครับแล้ววันนี้ผมจะมาทุกคนนะมารีวิวครับตัวละครใหม่แกะกล่องครับที่เราก็เพิ่งเปิดแล้วก็เพิ่งปั้นมาได้นะครับผมมาดูตรงนี้ ตัวพระเอกของเราเนี่ยนะครับฮินาตะโชโยนะครับก็จะเป็นตัวละครสาย middle block นะครับอันดับหนึ่งนะฮะของโรงเรียนคาราซึโนะนะครับโอ้โห มาตอนนี้เราก็มีการเปิดกาชานะครับจากที่เก็บสะสมเขาเรียกว่าเก็บสะสมแต้มนะครับในการที่จะเปิดจากกิจกรรมตรงนี้นะนี่สุดยอดนกต่อนะครับก็จะเป็นกิจกรรมครับที่ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเหรียญพระอาทิตย์ตรงนี้ไปเปิดได้นะครับซึ่งเราก็มีการเติมอัดเข้ามาเพิ่มนะครับโดยการซื้อแพ็คจำกัดเวลานะครับสีฟ้านะฮะแล้วก็เติมอัดมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับจนมันได้มาเรียบร้อยนะครับซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบจัดเต็มกันเลยนะครับว่าฮินาตะโชโยนะครับมันจะโหดและจะเก่งขนาดไหนนะครับแต่ก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับและใครครับผมที่หาร้านเติมเกม Haikyu Fly High ราคาถูกครับนี่นะครับ Richman Shop นะครับตัวดูตัวไวเติมปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมไฮคิวถูกๆราคาดีๆปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคโอ้มาฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าฮินาตะกันดีกว่าครับว่าโหดขนาดไหนนะครับมาเริ่มรีวิวแต่ละโหมดกันก่อนครับเริ่มจากตัวของการเติบโตนะซึ่งฮินาตะผมเนี่ยสมรรถภาพรวมๆนะครับก็จะเลเวลหกสิบนะครับพลังอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับและในส่วนของจุดเด่นของฮินาตะนะครับมันจะอยู่ที่ สามถึงสี่ อันหลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบุกเร็ว นะครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันอยู่แล้วว่าสาย middle block เนี่ยนะฮะมันจะเป็นสายที่เน้นการบุกเร็วเป็นหลักนะครับยิ่งมีค่าบุกเร็วเยอะยิ่งตบโหดนะครับก็จะเป็นพลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะครับรองลงมาครับจะเป็นในส่วนการรับนะครับก็จะตั้งรับได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนการบล็อกนะก็จะเป็นอย่างที่สามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ นะแล้วก็จบที่ด้วยค่าเซฟนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนค่าเสิร์ฟกับค่าส่งเนี่ยเฉยๆนะครับก็มันไม่ได้ตัวส่งนี่แหละมันเป็นตัวตบนะครับตัวบุกนะฮะเป็น middle block สายบุกนะครับแล้วก็มีค่าบล็อกเนี่ยกลางๆนะถ้าเทียบกับตัวของ K นะครับเทียบกับซูกี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าค่าบล็อกเนี่ยจะนำนะครับแล้วค่าบุกเร็วจะรองสังเกตดูมันจะสลับกันนะค่าบล็อกนำค่าบุกเร็วรองส่วนฮินาตะเนี่ยค่าบุกเร็วอ่าค่าบุกเร็วเป็นหลักนะครับค่าบล็อกเป็นรองนะครับก็จะสลับกันนะฮะก็จะเป็น middle block สายบุกนั่นเองนะครับตามนี้ในส่วนของการเติบโตครับเลเวลหกสิบเรียบร้อยครับการปลดพัฒนาเราก็ปลด skill จับตาดูบอลเรียบร้อยนะครับก็จะเพิ่มการรับรู้ของฮินาตะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการรับรู้เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ สะสมสูงสุดได้หนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นตัวละครสายเขาเรียกว่ามีการรับรู้เยอะนะครับผม reflect เยอะนะและส่วนนี้ก็ได้เพิ่มการบุกเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มการบล็อก หกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอ่า skill อัปเกรดที่เราปลดล็อกมาเรียบร้อยนะฮะในส่วนของอื่นครับ skill ตรงนี้เรายังไม่มี skill พองนะเพราะว่าเราไม่ได้เอานมมาอัพนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เปิดอ่าตัวของ อ่ อ่ากาชาเพิ่มนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยสองสามวันนะครับไอ้ส่วนของตัวอ่าโรงเรียนแมว Middle Box มันจะเข้าแล้วนะครับอ่า skill พ้องครับเราปลดมาเป็นอ่า skill พ้องขั้นหนึ่งนะครับก็เพิ่ม stat พื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับในส่วนของศักยภาพครับเราใส่มาเป็นอ่า rune นะครับเพิ่มบุกเร็วนะเป็นบุกเร็วขั้นเทพนะครับก็จะถ้าใส่เพิ่มอ่าใส่ rune บุกเร็วขั้นเทพเนี่ยสี่ชิ้นนะครับก็จะเพิ่มอ่าการตบเร็วนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้า stack นะครับตามนี้อ่าชิ้นที่สองครับใส่ op หลักเป็นบุกเร็วนะครับอย่างที่ทุกคนได้รู้อยู่แล้วบวกหกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเสิร์ฟส่งสปิริตประมาณนี้ส่วนชิ้นที่สี่ครับเราใส่เป็นค่ารับนะครับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงเนี่ยตำแหน่งเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเอ่อมันมี passive อื่นอย่างสปิริตอย่างรับเนี่ยอย่างบล็อกก็ได้นะครับจะเปลี่ยนเป็นบล็อกก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นบล็อกนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่อ่า stat ไม่ครบนะทุกคนเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ปลดหก หกชิ้นนะถ้าเราปลดหกชิ้นเนี่ยเราใส่ได้นะครับตอนนี้เราใส่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีนะครับตรงนี้ก็ใส่ค่ารับไปก่อนแล้วก็ชิ้นที่ห้าครับเราก็ใส่ออฟรองเนี่ยเป็นเซฟเป็นเสิร์ฟเป็นเทคนิคบุกตามนี้นะครับสำหรับศักยภาพหรือว่า rune นั่นเองและในส่วนความทรงจำครับเราก็มีการ์ดเรียบร้อยนะฮะในส่วนการฮินาตะโชโยนะก็จะเป็นเวลห้าสิบนะครับแล้วก็บวกค่าบล็อกค่าตบแรงตามนี้ที่คนได้เห็นอยู่แล้วก็จะเป็นการเฉพาะนะครับซึ่งมันเพิ่มการรับรู้เพิ่มขึ้นศักยภาพ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อการรับรู้ของผู้ศักยภาพสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มการรับรู้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดค่าบล็อกลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นอะไรที่เป็นการเฉพาะของตัวของฮินาตะอยู่แล้วนะครับโอเคผมเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวภาพรวมตัวละครนะพลัง แปดพันห้าร้อย เดี๋ยวเราจะพาไปเซิร์งกันเลยดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหนนะเจ้าฮินาตะนะเราจะเน้นแบบฮินาตะเป็นหลักนะซึ่งตรงนี้เราก็มา rank H เรียบร้อยนะก็เป็น rank สูงๆของเกมแล้วแหละนะครับแล้วผมก็อยู่ที่อันดับ สี่สิบหกอ่ะเดี๋ยวมา test กันอ่ากับพลังเขาเรียกว่าพลังใกล้ๆเคียงกันก่อนมันมีพลังเจ็ด เจ็ดหมื่นสี่นะเดี๋ยวเราเอาสัก หกหมื่นแปดพัน ก่อนดีกว่านะครับให้เห็นว่าโอเคถ้าเราพลังเยอะกว่าข้อหนึ่งนิดนึงนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับจุดเด่นของฮินาตะโอเคเราเอาฮินาตะไว้ด้านหน้าเลยนะซึ่งถามว่าตัวของฮินาตะเนี่ยนะครับมันจะเก่ง ประมาณไหนต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นตัวละครสายบุกนะครับตัวละครสายเขาเรียกว่าสายสายบล็อกเนี่ยข้างๆฮินาตะเนี่ยนะครับควรจะใส่ตัวละครที่มันมีค่าบล็อกสูงๆอย่างตัวของอุชิจิมะนะครับหรือว่าตัวของฮาจิเมะอะไรเงี้ยที่มันมีค่าบล็อกเสริมได้นะครับเพราะฮินาตะเนี่ยค่าบล็อกมันจะน้อยกว่าตัวของการตบแรงตบอ่าไม่ใช่ตบแรงตบเร็วนะครับเราใส่ไว้ด้านหน้าแล้วก็ใส่คู่กับพวกตัวค่าบล็อกเก่งๆเนี่ยสูงๆเนี่ยอยู่ข้างๆนะเพื่อที่จะให้ฮินาตะเนี่ยมีการบุกได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้ตัวอื่นไปบล็อกแทนนั่นเองโอเคเอามาเดี๋ยวเราพาไปเซิร์งไปลุยกันเลยดีกว่านะว่าเกมแรกเนี่ยจะเดือดขนาดไหนนะครับ มารีวิวฮินาตะกันนะครับมาดอกนี้นะครับ ไปเลยนะจังหวะนี้ อืมตัวละครระดับพระเอกอ่ะเดี๋ยวผมขอกดข้ามอ่ากด auto เนี่ยผมขอปิดนะครับแล้วก็ไปเล่นมือนะมาเราจะได้เห็นฮินาตะนะครับ เบิ่มเบิ่มนะเบิ่มเบิ่มอ่ะสังเกตดูนะครับการบล็อกเนี่ยเราจะไม่มีเหมือนเคแล้วเพราะเราจะไม่มี skill นะครับฮินาตะเนี่ยเราก็ใส่พวกตัวค่าบล็อกเยอะๆมาอยู่ข้างนะเพื่อที่จะทดแทนในส่วนของฮินาตะที่ไปไปเล่นสายบุกนั่นเองนะครับเรากดอุชิจิมะบล็อกแทนเลยโอเคเรียบร้อยครับติด normal นะเราให้อุชิมาบล็อกแทนก่อนนะครับเพราะว่าเราเราเน้นให้ฮินาตะเป็นสายบุกนะแล้วมาดูฮินาตะบุกครับดอกแรกตบตบเหมือนไหมแล้วเด็กใหม่ผู้บอยบินเด็กใหม่ผู้บอยบินตบข้างๆป๊าบโอ้โห ตบติดน้องว่าติดแบดโอ้โหมีบล็อกติด perfect อยู่นะครับเมื่อกี้แล้วก็อ่าไปอุชิมะไปบล็อกนะทุกคนให้อุชิจิมะบล็อกเป็นหลักอุชิมะกระโดดบล็อกโอ้โห ติดแบดเลยท่านผู้ชม no skill <laughs> นี่แหละครับก็ต้องบอกว่า เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นข้อดีข้อเสียนะคือฮินาตะเนี่ยนะมันเป็นสายบุกนะถ้าจะเอามาบล็อกเดี๋ยวผมลองกดบล็อกดูก่อนว่าจะเป็นบ้างเป็นไงบ้างนะโอเคมาตรงนี้แล้วก็ลองตบธรรมดากันไปก่อนแบบไม่มี skill นะตบเป็นไงบ้างตบธรรมดาแบบไม่มี skill โอเค นี่ครับผมสังเกตดูว่าถ้าตบธรรมดาแบบไม่มี skill เนี่ยมันจะมีเรื่องของความไวในการตบนะเจ้าฮินาตะเนี่ยนะ นะครับมันจะมีความไวในเรื่องการตบอ่าดอกนี้เราไม่ได้กดพลังใจเลยวะฮะ กดพลังใจเราไม่ได้กดเลยกดเฮ้ยมึงขึ้นมากดหน่อยเออขึ้นมากดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยวเจ๊งมาพลังใจพลังกายอ่าลองเอาไปบล็อกดูดิบล็อกรอดปะวะ ลองเอาไปบล็อกดูน้องชายกระโดดบล็อกได้น้องชายโอเคบล็อกได้อยู่นะบล็อกได้อยู่โอ้โหแต่แต่ว่าแม่ฮาจิเมะกูติดแบดซะงั้นนะทุกคนอ่ามาดอกนี้ แล้วก็อุชิมะตบมาเราก็กระโดดตบโอ้โหกระโดดบล็อกเอ้ย เอาว่ะลิเบอรัลกูทำงานนะลิเบอรัลกูทำงานกระโดดบล็อกอีกหนึ่งทีกระโดดบล็อกอีกหนึ่งทีใช้งานอุชิจิมะหนักมากโอ้โหติดแบดกันเลยทั้งหมด <laughs> บล็อกแบบไม่มี skill ติดแบดแล้วต้องเล่นสายบุกซะแล้ว มาฮินาตะ skill cooldown เสร็จยังเนี่ยมันใช้ฮินาตะออกมาป้ามาโอเคถึงเวลาครับเมื่อกี้ cooldown เสร็จแล้วเรากระโดดตบอย่างรวดเร็วกระโดดตบอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันกระโดดฮินาตะตบตบง้างมาตรงนี้เรียบร้อยครับผมสลบเหมือดไปดิฮะ เนี่ยนะผมเขาเรียกว่ากระโดดตบแบบบุกเร็วนะเนี่ยตบฮินาตะโชโยนะได้สองแต้มมาจากฮินาตะนะครับเดี๋ยวมาดูฮินาตะนะถึง turn ที่ฮินาตะเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟกันบ้างเสิร์ฟก็เสิร์ฟธรรมดานะไม่ได้มี skill อะไรนะสำหรับฮินาตะนะครับอ่าเสิร์ฟธรรมดาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสิร์ฟติดแบน <laughs> โอเคครับจังหวะนี้เราอ่าเราใช้อุชิมะตบดีกว่านะนะใช้อุชิมะตบบ้างนะสลับกับฮินาตะบ้างนะเดี๋ยวใช้น้องเยอะเกินไปเนี่ยไม่มีค่าพลังงานไว้ให้มาให้ตอนเขาเรียกว่าอะไรไว้ให้ตอนถึง skill cooldown เสร็จนะ <laughs> เรียบร้อยครับสามต่อสองนะฮะ อ่ะตรงนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหฝั่งหนึ่งแม่งพลังการมาแล้วเว้ยพลังการมาเร็วเกินนะมาเร็วเกินน้องชายโอ้โห อ่าเคครับไปกระโดดบล็อกนะเคกระโดดบล็อกไปเคกระโดดบล็อกมาแล้วมึงเขาฝั่งนั้นมีฮินาตะเหมือนกันแต่เรามีเคพี่ลูกพี่เคกระโดดบล็อกเรียบร้อยนะครับแล้วถึงเวลาอ่า skill ไม่ cooldown ไม่เสร็จเราตบธรรมดาไปก่อนเราตบธรรมดาที่ตบแบบไม่ทันตั้งตัวตบแบบไม่ทันตั้งตัวติดแบดแล้วก็ลิเบอรัลอีกฝั่งหนึ่งรับรับมาเลยฮินาตะเข้าตำแหน่งครับเคกระโดดบล็อกไป เคกระโดดบล็อกกระโดดบล็อกลูกพี่เค โอ้โห สกี้กูโดดบอกไม่ได้โดน skill ฟันนึงตบอย่างแรงมีพลังกายด้วยพลังกายพลังใจทุกคนล่ะ อ่ามาจังหวะนี้ครับตรงนี้ฮินาตะโดนเก็บไปแล้วนะครับเพราะว่าถึง turn นะถึง turn อ่ะตรงนี้ไออุชิมะตบไปเลยกัน ตบไปเลยแล้วกันเดี๋ยวรอถึง turn ฮินาตะทีนึงอะตบไปเลยครับจังหวะนี้สลบเหมือดลูกตบสลบเหมือดปื้อบ่าโหยติดแบดเรียบร้อยนะครับแล้วกดนี่เลยนะเกมเหมือนเราจะได้ปิดเกมแล้วนะครับมาตรงนี้เราต้องใช้อุชิจิมะบ้านนะทุกคน อ่ะ จังหวะนี้สลับตัวเรียบร้อยไหมอ่าโอเค มาตรงนี้ ปึ๊บมา ตบมาลูกเตะลูกตบสายฟ้าฟาดลูกตบสายฟ้าฟาดมาตรงนี้ปั๊มมาลูกตบสายฟาดโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนอ่าแล้วก็กระโดดบล็อกไปเคโดดบล็อกไปเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมน่าจะเอาลิเบโรออกนะครับน่าจะไม่ได้เอาใส่ลิเบโรมานะเพราะว่าเราจะลอง test ให้ฮินาตะเนี่ยมาเล่นบ้างนะว่าว่าเป็นไงเน้นเน้นที่ฮินาตะ มาตรงนี้กระโดดบล็อกโอ้ยสุกี้กระโดดบล็อกสุกี้ และสุกี้ โดดบล็อกเรียบร้อยตั้งใจป้องกันนะครับโอ้ยนี่โอ้โหสิบเก้าว่ะ อ่านี่แล้วกันนะ ไปเลยลูกพี่ลูกพี่หยอดโอ้โหบุกไม่ทันตั้งตัวลูกพี่หยอดหยอดไอ้แม่งรับ perfect เฉยกูจะรู้อ่ะ <laughs> เป็นไปได้ยังไงรับ perfect เฉยเนี่ยโอ้โห อ่ะเรียบร้อยเลยครับแบบนี้จังหวะนี้รับไม่ได้เลยเหนื่อยเหนื่อยหอบแหก match point นะผู้นวลตรงนี้ อ่า match point เรียบร้อยนะครับมาตรงนี้อ่า อ่าฮินาตะนะครับกลับมา ฮินาตะกลับมาลงสนามปะวะฮินาตะกลับมาลงสนามใช่ปะ อ๋อฮินาตะผู้เล่นสำรองเหรอตอนนี้ไม่ได้ว่ะลงสอ่ะมาตรงนี้ ไปมาตรงนี้ไป เชี่ยวชาญการรับอืมรับนี่ โอ พี สวนแทนแล้วก็เคปิดงานดิเค สกิปิดงานจนโตไปชั้นเชิงโอ้โหตบติดแบทวันหนึ่งรับได้เหมือนกันโอ้โหรับได้ perfect รับได้ perfect แบบนี้อ่ะบล็อกแม่งเลยเอาคะแนนเอาให้ได้ มาตรงนี้ รับให้ได้ ไม่โอ้โหติดแบทเรียบร้อยโอ้โหยังทนได้อยู่ <laughs> คุณเหนื่อยตัวเหนื่อยแล้วทุกคนตอนนี้ตัวเหนื่อยแล้วมาตรงนี้ตบไปเยอะโอ้โหมัน skill มันเยอะจังวะ โอ้โห skill มันเยอะเกินนะทุกคน skill มันเยอะเกินพันสามพันสามต้องไปเลยร้อนตบ โอ้โหใช้งานเหนื่อยมากดูใช้งานเหนื่อยมากโอ้โห สุดคมใช้งานเหนื่อยมากอือเรียบร้อยเดี๋ยวครับผมปิดเกมเดียว <laughs> สลบเหมือดแทนนะทุกคน อ่ะแล้วก็รีวิวไปตามเนื้อผ้านะครับเกมแรกนะฮินาตะก็ได้แต้ม หกหมื่นสองพัน นะครับค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าใช้งานน้องเหนื่อยไปหน่อยนะทุกคน <laughs> ใช้งานน้องมากไปหน่อยนะใช้คุ้มค่าเลยนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับกับแต้มหมื่นเจ็ดหมื่นสี่นะมาลองใช้ฮินาตะแล้วส่วนนี้ผมก็ อ่าเอาเปลี่ยนอัตโนมัติออกนะครับแล้วก็ตัว liberal เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแทนอีกทีหนึ่งดูว่าตัวไหนเหนื่อยเดี๋ยวเราค่อยเอามาแทนนะเปลี่ยนมือแทนนะครับส่วนฮินาตะนะไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกบอกไปว่าฮินาตะมันเป็นตัว middle block สายบุกนะครับ middle block สายบุก อ่ะเมื่อกี้จังหวะรู้สึกว่าจังหวะจัดจัดตำแหน่งเนี่ยไปกดกดเขาเรียกว่า กดเปลี่ยนตัวอัตโนมัติแล้วมันแล้วมันลวนนะมันลวนไปนิดหนึ่งนะฮะ อยู่ดีมาเปลี่ยนตัวออกเอ้าเสิร์ฟติดแบนนะกดผิด มัวแต่ฝอยโอ้โหฝั่งนึงเพอร์บล็อก perfect ซะด้วยอ่าไปตรงนี้อุชิมะอุชิจิมะกระโดดบล็อกโอ้โห Rolling Thunder ไปโอ้ย ปั๊บ Rolling Thunder โอเคครับแล้วก็ไปครับฮินาตะมาฮินาตะมา มาแล้ว Fly High โอ้ยปั๊มโอเคโอ้แม่งตบติด normal บายเรียบร้อยครับเขาเรียกว่าลูกตบสลบเหมือดนะฮะลูกตบความเร็วสูงไงฮะไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับฮินาตะโชโยนี่ลูกตบไม่ได้ทันตั้งตัวนะลูกตบไม่ได้ทันตั้งตัว โอเคครับตรงนี้ตั้งตั้งตั้งใจเสิร์ฟก่อนตั้งใจเสิร์ฟก่อนมาตรงนี้ปั๊บมาโอเคอือโอเคแล้วก็เอาอุชิมาบล็อกไปครับอุชิมาบล็อกอุชิมาบล็อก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 โอ้โหติดแบทโอ้โหแต่ว่าทำได้อยู่แล้วก็ใช้อาอุชิมาตบคืนนะทุกคนอย่าเขาเรียกว่าอย่าไปฝืนฮินาตะมากนะเพราะอีกฝั่งหนึ่งพลัง เจ็ดหมื่นสี่พัน เหมือนเราเนี่ยครับมันมันต้องเล่นแบบ full team นะมันจะเก่งตัวเดียวแบ่งทีมไม่ได้นะมันต้องเอาตื่นมาโอ้โหตบติดแบทเฉยเลยว่ะอะไรวะ โอ้ลูกพี่กูราชาเล่นทีมทานเนี่ยอุชิจิมะตบติดแบทฮัลโหลลูกพี่ ลูกพี่ไปอู้งานนะลูกพี่ไม่ทำงานเลย โอ้โหแล้วตอนนี้ใช้ skill ไม่ได้ด้วยตบอ่าใช้พลังกายพลังใจกดไม่ได้ด้วยนะแม่งเกมยังไม่ขึ้นให้กดเกมแม่ง bug ไปแล้วตบลูกนี้ ปั๊บตบลูกนี้เรียบร้อยครับผมติดแบนนะ perfect ติดแบนเรียบร้อยปิดเกมนะสองหนึ่งเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ฝืนฮินาตะนะครับเราจะให้ใช้ฮินาตะในจังหวะที่มันใช้ได้นะอย่างจังหวะที่ skill ขึ้น cooldown ครบอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็เดี๋ยวหาจังหวะใช้บล็อกบ้างนะทุกคนไปครับตรงนี้ไป มาที่เป็น perfect ฮาจิเมะเซิร์ฟฮาจิเมะเซิร์ฟมาติด perfect ไปเอาอืมไหนลองลองฮินาตะบล็อกบ้างดิ ฮินาตะ สูงสูงโอเค บล็อกติด normal อยู่ใช้ได้ใช้ได้อย่าบอกใครจะบอกว่าน้องเตี้ยอย่ามาบอกว่าน้องเตี้ยเพราะว่าน้องของแท้นะระดับพระเอกแล้วลูกตบความเร็วสูงไงลูกตบความเร็วสูงแบบ The Flash ไงโบยบิน เรียบร้อยเฮ้ยเมื่อกี้ตบสวยแล้วนะครับอีกฝั่งนึงเนี่ยบล็อกติดแบดนะฮะแต่ว่าแถวหลังตัวแม่ง Rolling Thunder ไงแม่งบล็อกทันโอ้โห แม่งโดนปลายนิ้วนะครับอุชิมะบล็อกโดนปลายนิ้วอื้อ นะเมื่อกี้ Rolling Thunder ทันนะครับไม่งั้นก็โดนแล้วนะครับจังหวะนี้ อ่ะถึงเวลาอุชิจิมะไป มาตรงนี้ ลูกตบราชาไร้เชื่อมชานโอ้มาหูยปังติดแบดเรียบร้อยหน้าสั่นไปดิ หน้าสั่นกันตามระเบียบ นะครับหน้าสั่นกันตามระเบียบอ่าโอเคตรงนี้ก็ถึงเชิญของฮินาตะครับไปเสิร์ฟบ้างนะครับฮินาตะเสิร์ฟบ้างไป ไปเลยน้องหญิงฮินาตะเสิร์ฟบ้างแล้วก็สลับตัวดิบโดออกนะครับแล้วก็ให้ให้สุกี้มาแทนโอ้ยโอ้อยู่ข้างหน้าแบบนี้สุกี้ก็บอกหวานเจี๊ยบดิโอ้โหตำแหน่งข้างหน้าพอดีเลยแบบนี้สุกี้หวานเจี๊ยบเรียบร้อยอุ้ยมึงยังรับได้อยู่มึงโกงเกินพี่ชายมึงต้องโดนลูกตบแบบไม่ได้ทันตั้งตัว มาแล้วลูกตบบอยเบนจากฮินาตะโชโยโลโลโอ้โหมึงบอก perfect เว้ยอ่าเออเอาสุกี้สุกี้บอกสุกี้บอกเฉยชิบหายแล้ว <laughs> ราชาเล็กจิบจานโอ้โห เรียบร้อย โกงระบบมันโกงอะไรวะเนี่ย ควรจะตบได้แล้วไม่ได้ที อ่ะมีลูกตบโอ้ย Rolling Thunder ทำงานหนักมาก Rolling Thunder แล้วฮินาตะโดนเปลี่ยนออกแล้วนะทุกคนอ่าฮินาตะโดนเปลี่ยนออก wing spiker อือหือผู้เล่นสำรองเดี๋ยวต้องรอ จริงจริงจริงๆโอ้โหลิเบอรัลเราแม่งแบบว่าเขาเรียกว่าเหนื่อยจัดแล้วอะจริงๆมันควรจะเปลี่ยนฮินาตะมาเล่นได้นะแม่งไม่เปลี่ยนให้นะทุกคน อ่ะ เหนื่อยจัดเปลี่ยนกันเลยนะเปลี่ยนในตัวหนึ่งครับมาตรงนี้ ไป ปั๊บ มาแล้วจังหวะนี้ ราชาราเทียมชันป้ามาโอ้โหเรียบร้อยฮะเอาแต้มคืนมาบ้านนะทุกคนสี่ทับสามนะครับเอาลิเบอรัลออกก่อนว่าแต้มศูนย์นะทุกคนโอ้โหแม่งความเหนื่อยศูนย์มาถึงเวลาครับตอนนี้กดกดเพิ่มพลังใจด้วยกดเพิ่มพลังใจมา ลูกเสิร์ฟสายฟ้าฟาดนะอุชิมะ ตอบลูกเสิร์ฟสายฟ้าฟาดป้ามโอ้โหอุชิมะเหนื่อยจัด ไปบล็อกไปคาโลกระโดดกระโดดปึ้งสกี้กระโดดเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกแม่นยำสุโอ้โห แม่งเอ้ยลิเบอรัลตัวสำรองกูแม่งขี้เกียจที่เป่ง <laughs> ขี้เกียจจัดเลยอ่ะ โอ้โห อาจิเมะโอ้โหมีพลังเขาเรียกว่าอะไรนะมีพลังอันนี้แท้ๆนะครับมีพลังแรงกายแรงใจแท้ๆนะครับเอาปิดเกมไม่ได้ โอเคมาตรงนี้ อุชิมารับบทหนักนะครับ โอเคครับถึงเวลานะว่าเอาฮาจิเมะตบไปปิดเกมฮาจิเมะปิดเกมลูกพ่อ ฮาจิเมะปิดเกมมาปื้มมาโอ้โหมึงยังรับได้มันใช่หรือเปล่าเนี่ยกูมีพลังกายพลังใจบวก stat เอาเด้บล็อกติดเกมสุกี้ปิดเกมดิสุกี้ปิดเกมวู้กระโดดเออมือเออ อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่โกงเลยพี่น้องเรียบร้อยอะก็เป็นอ่าฮินาตะนะครับอยู่ที่อันดับสองเหมือนเดิมนะครับโอ้โหแพ้ส่งตาติดมันใช่หรือเปล่าเนี่ย อ่าโอเคนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไปนะเกมกีฬามีแพ้มีชนะตามปกตินะครับแต่สังเกตดูว่าเมื่อกี้เนี่ยอาจจะต้องวางตำแหน่งถ้าจะเล่นฮินาตะเนี่ยอาจจะต้องวางตำแหน่งของน้องใหม่นะครับเพราะว่ามันก็โดนเปลี่ยนออกค่อนข้างที่จะไวนะเพราะว่าอาจจะต้องแบบถ้าเล่นถ้าเล่น middle block หลายสายบุกเนี่ยอาจจะต้องเอาเอา ให้ตัวเอ่อเขาเรียกว่าให้ดิบเบลเนี่ยไปแทนตำแหน่ง wing spiker แทนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้บุกเยอะเกินไปนะเพราะว่าสังเกตดูว่าการจัดทีมเมื่อกี้มีจุดอ่อนอยู่นะครับเพราะว่าทีมผมที่ผมจัดเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของอ่านี่ นะมันเป็นเรื่องของการที่โอเคเราใส่เราใส่ตัวสายบุกเยอะเกินไปนะครับแล้วมันไม่มีตัวตั้งรับเลยนะมันมีมันมีตัวสายบุกเนี่ยเป็นเอ่อทานากะนะครับเป็นอาจิฮาจิเมะเป็นฮินาตะแล้วก็เป็น อุชิจิมะนะครับซึ่งสี่ตัวนี้มันเป็นตัวละครสายบุกหมดเลยนะครับส่วนตัวละครสายตั้งรับผมก็ไม่มีด้วยเพราะว่าผมเอาลิเบอรัลเนี่ยผมเอายูเนี่ยไปแทน เคนะครับตอนไปแทนสกี้เนี่ยตอนช่วงต้นเกมนะทำให้แม่งมีตัวตัวบุกเนี่ยพอมีตัวบุกเนี่ยแม่งแบบโอ้โหตัวตั้งรับแทบไม่มีเลยมีแค่โทบิโอที่ที่รับตัวเดียวนะแล้วก็อุชิจิมะที่เป็นตัวกึ่งรับกึ่งบุกนะ นั้นมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันควรจะให้ตัวของยูเนี่ยไปแทนทานากะนะครับเนี่ยไปแทนทานากะนะแล้วก็เล่น เค หนึ่งตัวนะครับเล่น เค หนึ่งตัวแล้วก็เล่นฮินาตะหนึ่งตัวนะเป็น middle block สองตัวนะจะเหมาะกว่านะครับคนจะมี middle block สายป้องกันหนึ่งตัวแล้วก็ middle block สายบุกหนึ่งตัวนะฮะมันจะเป็นอะไรที่โอเคมันมันดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการผิดพลาดของการจัดทีมนะโอเคไม่เป็นไรครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวขอไปปั้นตัวเพิ่มก่อนเลยเดี๋ยวมารีวิวใหม่นะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าทีมร่างทองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ